สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้มีโอกาสดีได้มาเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยตาดข่านะครับ อยู่ที่ อำเภอ หนองวัวซอนะครับ ตำบลหนองอ้อ อำเภอหนองวัวซอจังหวัด อุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็น แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ซึ่ง ท่านบางท่านอาจจะยังไม่ได้เคยมานะครับ รวมทั้งตัวผมเองก็ยังเพิ่งจะมาในวันนี้นะครับ เป็นวันแรกครับ พอดีมีโอกาสว่างๆ ก็ได้มีโอกาสมา โฆษณาล้างบ่อบาดาลนะครับ ครับ มาดูทัศนียภาพนะครับ ภูมิทัศน์บริเวณ อ่างเก็บน้ำห้วยตาดข่านะครับ ซึ่ง มีบรรยากาศที่น่ามาเที่ยวจริง ๆนะครับ ครับทางขึ้นมาก็มี ร้านอาหารนะครับ มีปลาย่างมีไก่ย่างสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ห่อข้าวมา ก็ มาที่นี่ได้เลยนะครับ มีร้านขาย ทั้งอาหารทั้งขนมเครื่องดื่มนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ผ่านขึ้นมานี่เองนะครับ ครับด้านนี้เป็นทางเข้า ตอนขามาไม่ได้ถ่ายทำนะครับเพิ่งมา ถึงก็เลย ถือโอกาสถ่ายทำ YouTube ในวันนี้นะครับ ครับนอกจากจะมีร้านอาหารยังมี ที่ให้เช่านะครับ เครื่องสำหรับ เป็นเครื่องชูชีพเป็นเสื้อ หลายขนาดนะครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ มีให้เช่านะครับสำหรับท่านที่จะลงเล่นน้ำครับเชิญมาได้เลยนะครับ มีเครื่องอำนวยความสะดวกความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัย มีอัตราค่าบริการด้วยนะครับ ตรงนี้ ครับ จุด บริการ ติดต่อลงแพนะครับ 0872355416 นะครับ และก็มีอัตราค่าบริการอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ มาแวะชมนะครับ มี เสื่อยางพาราสำหรับปู นะครับ แล้วก็มีเป็ด นะครับ คงจะแบบโชว์นะครับ คงใช้งานไม่ได้ตรงนี้เอามาโชว์ เรามาดู จุดที่น้ำ เป็นสปริงเวย์นะครับ ซึ่งน้ำต้องออกเมื่อน้ำล้นมานะครับ น้ำจะไหลออกในจุดนี้ ครับ อบต.หนองอ้อเป็นผู้ดูแลนะครับ เรามาดูว่าน้ำจะไหลออกไป เมื่อน้ำมานะครับ น้ำจะไหลออก อย่างไรนะครับ ตรงที่เรือสีแดงๆนี่แหละครับ มีทางน้ำออก เรามาดูว่า น้ำ จะออกไปอย่างไรนะครับ เป็นทางอุโมงค์น้ำออกนะครับ อย่างนี้ มีไม้ มากั้นเพื่อชะลอน้ำไม่ให้ล้นหนีนะครับเพิ่มความ จุของน้ำขึ้นมาอีก ใช้แผ่นกระดาน หน้าประมาณหน้า10 นิ้ว2แผ่นนะครับ บวกกันแล้วคงประมาณ20 นิ้วนะครับเพิ่มขึ้นมาถ้าเป็นเซนติเมตรก็คงประมาณ50 เซนติเมตรแล้วครับดูตรงนี้นะครับ ครับ ตรงนี้ไม่มีปลามา ครับปลาคงจะยังไม่เท่าไหร่นะครับ ครับเรามาดูมีแพ จำนวนหนึ่งนะครับ มีหนึ่งเจ้านะครับซึ่งคงจะเป็นการ เช่าออกไปนะครับห่างจาก ฝั่งประมาณสัก30 เมตรได้นะครับ 30-40 เมตร มีผู้คนมาเที่ยวแล้วก็ ลงไปลอยแพประมาณนี้ คงจะโดนลากออกไปนะครับแล้วก็ กินข้าว เครื่องดื่มแบบ มีความสุขอยู่กลาง น้ำตรงหน้าเขื่อนนี้เองนะครับ ปรากฏว่ามีอยู่จำนวนไม่น้อยนะครับที่แพ สำหรับเช่านะครับ ครับวันนี้ มาถึงจังหวะพอดีเที่ยงพอดีนะครับก็ เห็นส้มตำน่าอร่อยแล้วก็ปลาเผาอยู่แถวนี้นะครับ วันนี้มี2ตัวไก่1ตัวนะครับซึ่งวันธรรมดา วันจันทร์ถึงศุกร์จะไม่ค่อยมีประชาชนมาเที่ยวชมเท่าที่ควรนะครับ ช่วงที่มี ประชาชนมาเยอะก็คือวันเสาร์อาทิตย์นะครับหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์จะมีคนขึ้นมาเที่ยวชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำห้วย ตาดข่านะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติสวยงามจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็ หิวพอดีนะครับก็เลยสั่งส้มตำร้าน อาหารตรงนี้พอดีนะครับว่า จะอร่อยมากน้อยเพียงใดนะครับวันนี้โชว์ฝีมือให้เต็มที่นะครับวันนี้เราจะมาชมการ ทำส้มตำบนยอดดอย นะครับ จะว่ายอดดอยก็ใช่ ก็อาจจะเป็นที่ต่ำของ จุดนี้เพราะว่าน้ำจะลงมาที่ต่ำนะครับอ่างเก็บน้ำตอนนี้กำลังเตรียม
น้ำจิ้มปลา
อุปกรณ์ น้ำจิ้ม ปลาเผานะครับประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
มีน้ำจิ้มหลากหลายชนิดวางอยู่ตรงนี้ ซึ่งแม่ค้ากำลังตักใส่ถุงนะครับตอนนี้ช่วงรอเวลาส้มตำเดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำส้มตำแบบบ้านๆนะครับของ ร้านอาหารบน อ่างเก็บน้ำ ห้วยตาดข่านะครับ วันนี้นะครับ
พอเล่าตัว พอเล่าเบิดวัง
ทีนี้ส้มตำแบบกุ้งสดนะครับ ส้มตำ แบบเอา เครื่อง พริก แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่ชูรสต่างๆนะครับเอามาใส่ก่อนที่จะเอากุ้งลงไปนะครับพร้อม เส้นมะละกอ
ไอ้พ่อบ้านเราเป็นข้างในเราว่า แม่นผู้นั้นบ่
วันนี้จะได้ชิม ฝีมือแม่ค้าพ่อค้าที่ ห้วยตาดข่านะครับว่า ส้มตำ กุ้งสด ที่หนองบัวลำพูกับที่ หนองวัวซอจะแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับวันนี้
เรามาถึง
ครับหน้าตาน่าทานจริงๆครับ ตักออกมาแล้วนะครับ สุดยอดนะครับ
คิดเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
ครับเรามาดูหน้าตาของส้มตำเมื่อมาวางอยู่โต๊ะแล้วนะครับ จะน่าทานมากน้อยเพียงใดแล้วมีผักด้วยนะครับตรงนี้
เพิ่นนั่น
ผักน่าทานมากเป็นผัก
ชั่วโมงแรก 150 ชั่วโมงต่อไป 100
กะหล่ำปลีกับ ผักกาดขาวแล้วครับ นอกจากจะมี
เดี๋ยวจะเฮาสิว่า
ส้มตำกุ้งสดแล้วยังมี
พ่อเสือนี่บ่
ปลาหมึกแห้งด้วยนะครับวันนี้
ค่าเช่าแพไหม
มาเป็น
โอ้เสาแพ
เครื่อง
จ้า
ประกอบคือห่อมาจากที่บ้านนะครับก็มากินกับส้มตำพอดี
วันนี้ ค่าชูชีพเขาคิดนำบ่
ครับได้ชิมแล้ว สุดยอดของส้มตำกุ้งสดเลยครับอร่อยมากครับวันนี้ครับ ท่านใดที่อยากจะกินส้มตำกุ้งสดเชิญได้นะครับที่อ่างเก็บน้ำตาดข่า ตำบลหนองอ้ออำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ม่แม่นเพิ่นอันให้ย่องซื้อนะครับแซ่บอีหลีผมกินที่นี่ครับ ม่แม่นมาย่องเพิ่นแซ่บอีหลีครับ
จะตามที่บ้านเจ้านี่
ไม่ต้องเห็นหน้าผมก็ได้หรอกครับมึงตั้งแต่อันตำคุ้งกับพ่อ <laughs> มื้อนี้ได้มากินข้าวปลากระแมนครับบรรยากาศข้างๆครับ เป็น บรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามผู้ใด บ่เคยเห็นกับมาครับบ้าน หนองอ้อนะครับหนองแสงหนองอ้อ อำเภอหนองวัวซอเด้อครับ มีตำบักหุ่งแซ่บๆพร้อมไปมักรสชาติใดมีเบิดครับ อันนี้ผมมักตำส้ม กุ้งสดไหมครับผมเลยสั่งเพิ่นนี่ ปรากฏว่าอร่อยสุดยอดครับ
ถ้าคนนี้สิเสียใจ เพราะมันเบิด
คันซ่าก็นี่หน่อไม้ก็สิเบิดครับบ่มีขึ้นมาอันพ้นขาดแล้วผู้ใดบ่ทันมา ฟ้าวมากินหน่อไม้ต้มหน่อไม้สดๆครับอยู่ผู้ อยู่อ่างเก็บน้ำห้วยตาดข่านี่ครับ มีตำบักหุ่งกะลอยพร้อม นี่ครับคำหนึ่งผมแต่ว่าบ่ต้องเบิ่งปากดอกเบิ่งตั้งแต่ซ้อนก็พอเนาะ <laughs> อยากอายคำเขาเพิ่น ให้ทั้งเพิ่นไปอ้าปากใส่ YouTube คักโพดผมบ่เฮ็ดคือเพิ่น ครับวันนี้เรามาเยี่ยม FC นะครับซึ่งเคยมาล้างบ่อบาดาลอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งบ่อนี้ใช้โซลาร์เซลล์ นะครับ เป็นบ่อปากบ่อขนาด6นิ้ว ใช้โซลาร์เซลล์ขนาด4แผงนะครับ ครับ นี้ ตรงนี้เป็นบ่อเคยทรุดแล้วก็ดูดตะกอนดินหินทรายขึ้นมาเป็นจำนวนมากครับตรงนี้ซึ่งอยู่ใกล้กับประปาของ หมู่บ้านซึ่งมีความลึกอยู่ที่70เมตร ทำให้น้ำ ของบ่อนี้ ซึ่งเวลา ของประปาหมู่บ้านทำงานก็จะมี การลดหลั่นลงไปน้ำไปอยู่ที่บ่อขนาดลึก70เมตรซึ่งเป็นแท้งประปาตัวนี้นะครับ ครับวันนี้มาเยี่ยมนะครับ มาเยี่ยม FC ซึ่ง ว่าจะมาอุดหนุน ซื้อมันเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้เรามาดูการ ขุดมันเทศญี่ปุ่นนะครับว่า มีการขุด แบบไหนนะครับ เอาจอบขุดแบบนี้เลยแบบเห็นนี่ครับ มันเทศญี่ปุ่น มันเทศญี่ปุ่นที่นี่มี เนื้อข้างในเป็นสีเหลืองๆอ่อนๆนะครับสีเหลือง ครับมาดูตรงนี้ เรามาดู ที่ขุดมาได้แล้วนี่ครับ เนื้อในออกสีเหลือง เหลืองออก ไม่ใช่เหลืองแล้วครับเป็นสีออกม่วง <laughs> สีแสด สีแสดด้านในออกเป็นคล้ายๆสีส้มประมาณนี้นะครับเหลืองออกส้มนะครับ เปลือกจะเป็นออกสีม่วงๆนะครับเปลือก เนื้อในจะออกเป็น เหลืองออกส้มๆประมาณนี้นะครับคล้ายขมิ้นประมาณนี้ รสชาติ หวานมันนะครับซึ่งเคย เอาไปรับประทานมาแล้วในรอบที่มาล้างบ่อบาดาลนี่ เจ้าของบ่อนะครับซึ่งเคยมาช่วยกันล้างบ่อบาดาลที่นี่ ตรงนี้ขวามือคือแท้งประปาของชุมชนนะครับ ตำบลหนองอ้อ มีบ่อนี้
ไม่ค่อยมีหัว
หัวไม่ค่อยมี ซึ่งมันเป็นปลายฝนต้นหนาว
งามโพดทั้งงาม
หัวจะไม่ค่อยมี
คนมันทำไม่
ลองดูจุดใหม่ เบิ่งจุดใหม่หาเทียมองนั่นมัน น้ำหุ้มหัวตีมันได้บอกว่าอยากเป็นหัว มาเบิ่งที่บัน มาดูจุดใหม่นะครับ เราจะดูว่ามันเทศญี่ปุ่นจะมีหัวอยู่ จุดแบบไหนนะครับ
บ่ค่อยมีหัวพอ
ไม่ค่อยมีจริงๆครับ
มันจะเขี้ย
ที่โคนตรงนี้ มีเฉพาะรากแต่หัวไม่มี คงจะเป็นเพราะว่าน้ำชุ่มชื้นเกินไป
ลงนี้
ลองไปดูจุดอื่นอีกครับ ไม่มีหัวเยอะ ประมาณว่าเครือหลายใบงาม เจ้าของสวนเพิ่นว่า สิบ่ค่อยเป็นหัวขันมันใบงามเขียวปืดจังสี ลองใหญ่มาทั้งจุดใหม่หาเทียมมันมี หัวหลาย มาดูจุดนี้ครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวผมหาเหงาพอแล้วงามเลย
<laughs> เรามาดูว่าจุดไหนพอจะมีหัว มีไหมครับ เงานี่อาจารย์ภาษาอีสานจะเอิ้นว่าเงานะครับ มีหัวเดียวครับมองนี้มีหัวเดียว ปกติจะมีจักหัวครับนี่
ลายแล้วพ่อ
โอ้
3-4 หัว
3-4หัวตัวเงาบัดนี้เงาหนึ่งมีอยู่หัวเดียวบัดนี้มาหน่อยแท้บัดนี้ บ่พากันเป็นหัวนี่เป็นตะใบบัดนี้
งามโพด
สาเหตุอาจจะมาเพราะว่า ขันแม่นเข่าก็แม่นเฟือใบครับ เข่าเฟือใบ
เขี้ย มันจะเขี้ยเลยพ่อ
นั่นเครืองามปัญญา ขันเอาไปให้ต้มให้หมูนี่สุดยอดเลยนี่งามคักใบมันครับ
เป็น เรื่อย
คงจะเป็นเพราะว่าหน้าฝน หมดฝนคงจะมี ขึ้นมาเยอะ กำลังหาเงามันจีว่า คาดว่ามันจีมีหัว โอ้น่าเวลาขณะนี้คือเดือนตุลาวันที่ 6ครับมื้อนี้วันที่6มันเทศบ่เป็นหัวบ่ค่อยมีหัวแม่ครับ อยู่สวนนี่แม่ครับแต่ว่า บางอันก็มีนั่นบ่มีหัวจักอันครับมันครับ เนี่ยเป็นหัวจ้อยๆเองสิครับประมาณนั้นสิครับ โอ้หน้านี่มันสิเป็นน้ำเวลาน้ำแต่ว่าเอาไว้ตุนไปอาจสิเป็นหัวใหญ่ขึ้นมาก็ได้จังสิครับ
เขี้ยเลย
เป็นเขี้ย
งามโพด
ครับ
งามโพด
ขุดมาตั้งหลายอันเครือไหมครับมีอันหัวจ้อยๆนี่หน่อยจังสิ สงสัยสิร้อยฝนขาดซะก่อนค่อยสิเป็นหัวใหญ่กับบ่จักครับจังสิครับ คือ เพิ่นกับปลูกมาแล้วเพิ่นก็ว่ามันงามโพดครับ มันปลูกมาหลายรอบหลายรุ่นแล้วครับเพิ่นว่ามันงามทั้งผลเลียง มันก็เลยเป็นหัวน้อยๆซ้ำนี้ครับ อันใหญ่ก็มีอยู่ดอกครับนี่จังสิ หัวใหญ่ก็มีอยู่ อันนี้เพิ่นเอิ้นมันเทศญี่ปุ่นนะครับ
เอานี่มีแท้
เอานี่หัวนี่มันแตกเหือบอยู่นี่เอาลองมึงดูบาดนี่หัวนี่ เงานี่สีมี
เอานี่มีแท้เงา
นั่นโอ้ยเนี่ยของแท้เลยบาดนี่ครับ ของแท้เลย สีอันชมพูอองตองออกม่วงพร้อมครับมื้อนี้ นี่แท้หัวบักใหญ่ครับสองหัวเห็นอยู่นี่ คือสีลายก็นั่นโอ้บ่แม่นหน่อยมีหลาย จักหัวนี่ เห็นอยู่ เห็นไปอยู่นี่นับเห็นอยู่นี่สามแล้วครับนี่ ฟังอยู่ในหันอีกสองหรือสามทีหุ่นครับสาม ปุ่นว่ะ อันหลายก็หลายคักบานี่ <laughs> มองบ่มีก็บ่มีโอ้มองนี่ โอ้หลายหลายแล้วบานี่
เงานี่แตก
บุญน่ะยังมีอีกอยู่ครับนี่ เศร้าเอามาซื้อบ่เห็น <laughs> บ่เห็นกัน โถโถโถ อันเฮาเอาเงามาลองไปฟังอีกมันจะเกิดไปอีกวันวันนี่เนาะอันเงานี่เนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นหัวอีกวันนี่
บ่หรอกว่า
คือสีแล้วรถเนาะ โอ้
แล้ว
ครับมาข้างๆกัน ข้างๆกันประมาณเมตรหนึ่งนี่ครับโอ้หัวบักใหญ่ครับสองหัว
นี่
ได้มานี่
เบิดแล้ว
เบิดแล้วมีสองหัวเงานี่ครับ
แค่นี้
มือนี้เฮามีโอกาสได้มาเบิ่งการขุดมันเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งเพิ่นปลูกอยู่ตลอดปีครับนี่ครับ
นี่คือพ่อ
มา
เหือบมายาวเลยตัวนี้
โอ้หมองนี่หลายว่าท่านเพิ่นว่าเนี่ยมาเบิ่งอีกวันนี้ครับ เป็นผู้ยุแบบคือยังดินแตกคือประมาณนี้ครับนี่ โอ้ผุนเตรียมอยู่ในผุนครับวันนี้
มันคำนี้แล้ว
โอ้สุดยอดเลย หมองนี่หัวใหญ่ นี่คือผลผลิตนะครับเหลืออยู่ แปลงนี้ครับ มีความยาว ประมาณจาก30 เมตรได้ กว้างประมาณ6 เมตรครับ ทั้งนี้ มันเทศญี่ปุ่นแปลงนี้บ่ได้เก็บครับหลาก็มู พอดีฝนเบิดกับเพิ่นก็สิเก็บเพิ่นว่า พอดีมาเยี่ยมยามกันเพิ่นเลยสิเอาฝาก ที่ซื้อเพิ่นล่ะเพิ่นว่าบ่เอาดอกว่าซั่นบ่คือใจดีครับครับ <laughs> นี่ครับเป็นเกษตรผสมผสานนะครับซึ่งมี การปลูกหมุนเวียนนะครับทั้งพืชผักสวนครัว ด้านโน้นเป็นหญ้านะครับหญ้าสำหรับเลี้ยงวัววัวขังอยู่ตรงนู้นครับ อยู่ในคอก นะครับ ซึ่งด้านนี้ ปลูกมัน หมุนเวียนตลอดปีครับ ได้เยอะพอสมควร เต็มถังแล้วครับ ถ้า แบบว่าไม่มีหัวแบบแรกๆคงจะเต็มนานแล้วครับตอนนี้ซึ่ง แต่ละ กอ แต่ละเงาครับ ที่หลังๆมานี่3-4เงานี่มีสู้เงาครับอันนี้ มันอาจจะ เป็น หมองมันพอดีเหมาะสมดินอาจจะเหมาะสมหมองนั้น มันจังค่อยมีหัวหลาย หมองนี้ว่ามันมีคือกันจีนี่ โอ้หุ่นเป็นพ่วงขึ้นมาบ้านี่ นี่ก็สี่หาหัว ฝังดินอยู่กับมีเอา สุดยอดสุดยอดเต็มถังแล้วครับบ้านี้
เดี๋ยวเยอะ
<laughs> เอาอยู่จังเอาหนึ่งจี <laughs> โอ้ได้ มันเมื่อบานพ่อมือนี้มา โฆษณาสปอร์ตล่างบ่อบาดาลครับก็เลยมาพ่อ FC หม่องเคยมาล่างบ่อเลยแวะเยี่ยมยามถามข่าวบ่อบาดาล ก็เลย พอดี เพิ่น มีมันเทศอยู่พอดี มันเทศกับมันเทศญี่ปุ่นครับรสชาติ มันอร่อยครับ ครับมื้อนี้ได้มีของฝาก กลับบ้านนำ
แต่ว่ามีหัวเลยเห็นไหมก็หัก
ครับวันนี้ขุดมาได้แล้วก็มาล้างแล้วครับวันนี้ครับเอาใส่ ถัง มามีแต่ขี้ดินเพิ่นได้ว่ามันสิเปื้อนคักโพดไปล้างจักหน่อยค่อยไปล้างอยู่บ้านอีกแค่นึงว่าซั่นครับเบิ่งดูสีครับสีเป็นแต่แซ่บหลายครับ
โอ้หัวใหญ่
ครับ หัวบักใหญ่ก็มีครับ เพิ่นปลูกขายอยู่เบิดปีครับนี่เพิ่นเอาไว้แนวว่าซั่นพอดี อันนี้เป็นฝนปลายฝนต้นหนาวมาเลย มีหัวแน่บ่มีหัวแน่ว่าซั่น ครับสองท่านนี่แหละครับเป็น FC ครับ FC ร่างพ่อบาดาลของผมครับนี่ผมมาเมื่อนี้ก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าว มา เมืองปลูก พืชเกษตรผสมผสานพอดีครับมื้อนี้ ได้ของฝากของต้อนพอดีครับ ให้พี่น้องเพิ่นมาเห็นพอดี เพิ่นคิดอยาก แม่บ้านอยู่บ้านเพิ่นว่า อยากมาแวะตะโดนแล้วล่ะเพิ่นค่ายากได้บ่ได้มาเลยมาโฆษณาสปอร์ตล่างบ่อบาดาลมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาแวะเยี่ยมยามถามข่าวพอดี โอ้สุดยอด ข้างในเป็นสีเหลืองไหมครับโอ้ มีรสชาติมัน นะครับ เป็นมันเทศญี่ปุ่น ข้างในสีเหลืองครับ พันธุ์นี้ครับ บางพันธุ์เป็นสีม่วงครับ หมู่บ้านหมู่ก้อนได้ไปกินอยู่วัดอยู่พันธุ์สีม่วงเนื้อสีม่วงข้างใน อันนี้เป็นพันธุ์สีออกเหลืองๆครับ
ไม่หยาคันบ่มีหยาหลายอยู่
โอ้ ครับว่าบัตรสุดท้ายครับบัดนี้ครับ มาเบิ่งเขียดอีโมครับอยู่ในถุงนี่ครับ ผมถามว่าเพิ่นเอามาเฮ็ดหยังมันสิมาอันปิ้งกินหรือมาออมบ่ซั่นดอกบ่แม่นเพิ่นสิใส่เบ็ดครับนี่เพิ่นสิเอาไปใส่เบ็ดมื้อแลงนี่เพิ่นสิเอาปลาข้อตัวใหญ่ๆมาบ่แม่น อันนี้สิเอาไป เปลี่ยนเป็นปลาข้อใหญ่ครับน้ำตรงหน้าหลังบ้านเพิ่นนี่ครับ แถวๆนี้แหละครับ เป็น FC ผมนี่แหละครับ ก็ สุดยอดเลยครับมื้ออื่นสิเปลี่ยนเป็นปลาข้อใหญ่มาแทนอยู่นี่เป็นร้อยตัวว่าเพิ่นมาได้นี่
ครับลอย
ขันแม่นปลาข้อมากินเป็นร้อยนี่สิ บ่มีทีบอยู่แล้วครับนี่เอาไปขายนี่ ครับอยากมาเฮ็ดคลิปกับเพิ่นอยู่แต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่ไกลมาไปหาอยู่หากินใส่เบ็ดใส่กลางเพิ่นว่า สุดยอดเลยครับครับ FC ครับ